กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีถือว่าเป็นกองทุนสำคัญที่จะช่วยเข้าไปเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะครอบครัวหมู่บ้านชุมชน สตรีเนี่ยเป็นแกนหลักในการที่จะทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ หลักการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็คือว่าให้สตรีเข้ารวมกลุ่มกัน และเสนอโครงการสำคัญคือเราก็ให้สตรีที่มีความขยันหมั่นเพียรเราก็จะมีคณะทำงานไปช่วยสนับสนุนติดตาม เมื่อได้โครงการไปแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาอุปสรรค เราก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา นี่เป็นโอกาสสำคัญของชาวขอนแก่นครับ
เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพียงแค่ 10 สตางค์ต่อปี ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เปิดโอกาสให้สตรีได้สร้างรายได้ สร้างอาชีพอย่างมั่นคงหลังจากการทำนา พวกเธอจะเน้นเรื่องของการทอผ้า กลุ่มสัมมาชีพบ้านหนองไผ่พัฒนาอำเภอหนองสองห้อง ได้พัฒนาสินค้าจนสำเร็จ กลายเป็นผ้าฝ้ายโทเร และสามารถจดทะเบียน OTOP และวันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางอุไรศรีหามาศ กลุ่มสมาชีพชุมชนบ้านหนองไผ่พัฒนาหมู่9ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางกำนันตำบลหนองไผ่ล้อมได้มีโครงการให้ไปอบรมที่จังหวัดอุดรเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนอำเภอหนองสองห้องส่งไปค่ะเขาก็บอกว่าให้ตั้งกลุ่มตั้งเป็นกลุ่มประมาณ20คือ25คนแล้วเขาถามมันแม่ว่า พวกแม่น่ะจะทำโครงการอะไรก็บอกว่า ผ้าขาวม้าโทเล ไปขอโครงการบทบาทสตรี100,000 บาทค่ะเพื่อมาต่อยอด ไปซื้อฟืมเป็นได้เป็นอุปกรณ์ต่างๆค่ะที่ใช้ มีการอบรมออนไลน์ มียอดขาย ดีขึ้นค่ะ ก็ฝากให้กลุ่มอื่นๆก็ถ้าจะทำโครงการให้มีการโครงการที่จะมั่นคงเลยการโครงการทอผ้าค่ะ ทอผ้ามั่นคง เวลาช่วงที่เราพักก็อุปกรณ์เป็นของเราเองค่ะ ขอบคุณทางพัฒนาชุมชนบทบาทสตรีและท่านหัวหน้า วินัยท่านให้มีโครงการมาต่อยอดรายได้ดีค่ะแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ย ดอกเบี้ยต่ำช่วงเวลาว่างงานก็เสร็จจากไร่จากนาค่ะจากไร่จากนาก็มีอาชีพเสริม สำหรับกลุ่มของสมาชิกของเราค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ๆ เลยนะคะ ที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดขอนแก่น ได้ช่วยพัฒนาต่อยอดศักยภาพ สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ และสำหรับกลุ่มสตรีกลุ่มไหนที่สนใจกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.womenfund.in.th หรืออำเภอที่พำนักอาศัยค่ะ